อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับชาวบ้านที่ตำบลโผงเผงจังหวัดอ่างทองเขาร้องเรียนให้ตรวจสอบโครงการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมหลังจากที่ที่นี่สร้างมาเสร็จแค่ไม่กี่เดือนแต่เสียหายไปแล้วหลายจุดแถมสร้างไม่ตรงกับที่ประชาพิจารณ์กันเอาไว้ด้วยครับ เขื่อนเรียงหินป้องกันน้ำท่วมบริเวณหมู่ที่หกตำบลโผงเผงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเสียหายหลายจุดนะครับชาวบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าเขื่อนนี้สร้างเสร็จแค่สองเดือนจากนั้นเนี่ยเกิดเหตุน้ำท่วมทำให้เขื่อนเรียงหินจุดนี้เสียหายแบบนี้ครับ น้ำจากคลองโผงเผงทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนนานกว่าสองเดือนหลังจากที่น้ำลดก็เลยเห็นสภาพตัวเขื่อนที่ยุบตัวแล้วก็พังเสียหายเป็นจำนวนมากแบบนี้ นายอำนาจคล้ายสิทธิ์กำนันตำบลโผงเผงบอกว่าเขื่อนนี้เนี่ยสร้างขึ้นผิดจากแบบที่นำมาทำประชาพิจารณ์โดยเฉพาะพื้นด้านบนที่ตอนแรกบอกว่าจะเป็นถนนคอนกรีตแต่กลับกลายเป็นตัวหนอนที่วางเรียงกันเท่านั้นพอน้ำเพิ่มสูงขึ้นอิฐตัวหนอนก็ไม่สามารถป้องกันน้ำท่วมได้นะครับ